สวัสดีครับทุกคนรีวิววันนี้นะครับเราอยู่กับมือถือจากแบรนด์ Tecno Mobile นั่นเองนะครับกับในชื่อรุ่น Spark แปด พี Spark แปด พี รุ่นนี้เนี่ยจะมีซีรีส์ต่อท้ายด้วยนะครับก็คือ เค จี เจ็ด นั่นเองนะเหมือนจะเป็นรุ่นที่ปรับสเปคมาจากต่างประเทศนะครับผมเพราะฉะนั้นรุ่นนี้ในบ้านเราเนี่ยจะได้สเปคที่แรงกว่านั่นเองสเปคหลายๆอย่างเนี่ยโดดเด่นมากๆเลยนะครับทั้งกล้องที่ให้มาสูงสุดถึง ห้าสิบ ล้านนะครับหน้าจอให้มาเป็นแบบ Full เอช ดี นะครับขนาดใหญ่มากๆด้วยนะครับถึง หกจุดหก นิ้ว ซี พี ยู อย่างที่บอกไปนะครับ Helio จี แปดสิบห้า เล่นเกมได้อย่างลื่นไหลมากๆนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยคือราคาเปิดตัวของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแต่ว่าเขาจะไม่ได้ขายในราคานี้นะครับเขาบอกว่าเขาจะขายในราคา สี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับก็คือเป็นช่วง flash sale ของทุกๆเดือนนั่นเองนะดีไซน์โดยรวมของรุ่นนี้นะครับวัสดุที่เขาเลือกใช้เนี่ยด้านหลังนะครับจะเป็นพลาสติกนะครับตัวขอบเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกฝาหลังของเขานะครับผมจะมี feeling เป็นแบบว่าด้านๆหน่อยนะครับตรงแผงเลนส์กล้องเนี่ยจะออกแนวประมาณพิกเซลนะครับผมที่จะมีแผงใหญ่ๆใสๆวิ้งๆอยู่ข้างบนนะครับตัวกล้องหน้าจะเป็นทรงติ่งหยดน้ำนะครับแล้วก็เขาจะติดฟิล์มกันรอยที่หน้าจอมาให้แล้วด้วยซึ่งในกล่องเนี่ยเขาก็จะแถมเคสมาให้แล้วด้วยนะครับผมไม่ต้องไปหาซื้อเคสเพิ่มนะฟิล์มก็ติดมาให้แล้วนะครับเป็นราคา สี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่ให้มาอย่างครบครันมากๆเลยนะครับทั้งสเปคแล้วก็อุปกรณ์ในกล่องหน้าจอนะครับผมในราคานี้ สี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะในช่วง flash sale นะครับอย่าอย่าหลงผิดนะว่านี่เดี๋ยวผมเปิดเข้าไปแล้วมันราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็บอกว่า flash sale ไง <laughs> ตัวนี้นะครับผมหน้าจอจะให้มาแบบ Full เอช ดี Plus เลยนะครับความกว้างของหน้าจอเนี่ยให้มาถึง หกจุดหก นิ้วก็เรียกได้ว่าเป็นจอที่ใหญ่มากๆแล้วคือตัวจอของเขาเนี่ยจะเป็น panel ไอ พี เอส นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการให้แสงให้สีเนี่ยก็จะดูมีความเป็นธรรมชาติพอที่จะเอาออกไปใช้งานกลางแจ้งได้นะครับผมในราคานี้ถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะครับได้จอ Full เอช ดี หน้าจอใหญ่ขนาดนี้นะครับผมแล้วก็ได้เป็นจอ ไอ พี เอส ด้วยที่สำคัญก็คือเป็นจอที่ทัชติดนิ้วมากๆเลยนะครับปัดปุ๊บไปปั๊บแบบไม่หน่วงเลยนะครับที่น่าเสียดายก็คือตัวนี้ยังเป็นจอแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์อยู่นะครับไม่ใช่จอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความลื่นไหลของหน้าจอเนี่ยนั่นแหละก็ หกสิบ เฮิร์ตซ์อะเดี๋ยวผมจะเปิดเสียงลำโพงให้ฟังนะครับว่าลำโพงในรุ่นนี้เนี่ยเสียงดังฟังชัดขนาดไหน
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting strong.
ด้วยลำโพงที่เขาให้มาเนี่ยจะให้มาแค่เป็นลำโพงเดี่ยวตัวลำโพงที่เขาใส่มาให้ในมือถือราคาเท่านี้มันก็จะไม่ได้แบบโอ้โหขนาดนั้นนะครับผมนะต้องเข้าใจด้วยซอฟต์แวร์ที่เขาใส่มาให้ในรุ่นนี้นะครับผมยังเป็น Android สิบเอ็ด อยู่นะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะอัพเป็น Android สิบสอง หรือเปล่าถ้าเกิดว่าใครอยากรู้เนี่ยคอมเมนต์ถามเข้ามาเดี๋ยวผมถามเขาให้นะครับผมตัว Launcher ที่เขาครอบทับลงไปเนี่ยก็คือ HiOS นั่นเองนะครับตัวนี้จะให้เป็นเวอร์ชัน เจ็ด จุดหกจุดศูนย์ มานะครับ ตัว Launcher ที่เขาใส่มาให้ ยู ไอ Interface ต่างๆ ที่เขาใส่มาให้เนี่ย จะมีความคล้ายคลึงกับ Infinix มากๆนะครับ เรื่องของความลื่นไหล เรื่องของหน้าตาต่างๆเนี่ยใครเคยเล่น Infinix มาก็คือเหมือนกับตัวนี้เลยนะครับผมคล้ายกันมากๆ เพราะฉะนั้นในเรื่องของฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเวลาเราเปิดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับจะเหมือน Infinix แทบทุกอย่างเลยนะครับส่วนใหญ่แบรนด์นี้เนี่ยฟังก์ชันที่น่าสนใจนะครับเมื่อเรากดเข้าไปที่การตั้งค่าเนี่ยจะอยู่ที่ฟังก์ชันพิเศษนั่นเองนะครับเขาก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆที่ให้เราเลือกใช้นะครับผมอย่างเช่น Smart Panel นะครับผมที่ลากจากด้านข้างมานะครับอันนี้คือเรารีวิวกันไปเยอะแล้วแหละแล้วก็จะมีเรื่องของแอปแฝดในรุ่นนี้เรียกว่าแอปแฝดนะครับในรุ่นอื่นเขาเรียกว่าแอปโคลนนะครับก็คือเราสามารถ Copy Clone อ่า ไลน์ หรือว่า Facebook เนี่ยเอามาใช้งานได้เป็นสอง Account แบ่ง สอง จอได้ด้วยนะครับ cap screen หน้าจอยังไงจริงๆแล้ว Android เนี่ยมัน cap screen หน้าจอมันเหมือนกันหมดเลยนะก็คือกดปุ่ม power กับปุ่มเพิ่มเสียงหรือว่าลดเสียงเนี่ยพร้อมๆกันมันก็จะ cap screen แล้วนะที่มันจะง่ายกว่านั้นก็คือเราสามารถลากสามนิ้วลงมาได้นะครับผมรู้สึกว่าสิ่งที่น่าเสียดายมากๆอย่างหนึ่งก็คือรูสายชาร์จเนี่ยมาเป็นแบบ micro ยู เอส บี นะครับผมยังไม่ใช่เป็น ยู เอส บี Type C เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีอะแดปเตอร์เก่าๆที่เป็น Type C เนี่ยก็จะใช้กับรุ่นนี้ไม่ได้ อันนี้คือข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะที่ผมอยากจะบอกทุกคนไว้อ่ะโอเคทีนี้มาถึงเรื่องของประสิทธิภาพของตัวเครื่องในรุ่นนี้กันบ้างนะครับผมเขาใช้ ซี พี ยู เป็น Helio จี แปดสิบห้า นั่นเองนะครับผมแรมที่ให้มาเนี่ยให้มาถึงสี่กิกะไบต์นะครับผมสำหรับราคานี้แล้วก็ยังสามารถเพิ่มแรมได้อีกประมาณสองกิกะไบต์ด้วยนะแล้วก็ตัวความจุเนี่ยให้มาสูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกเลยนะครับผมในราคาประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทเนี่ยให้มาเยอะพอสมควรแล้วนะครับทั้ง ซี พี ยู แรมแล้วก็ความจุนะซึ่งตัวแรมเนี่ยเขาสามารถเพิ่มขึ้นมาอีกสองกิกะไบต์ได้ด้วยนะครับจากการเอาหน่วยความจำเนี่ยมาเพิ่มเป็นแรมนั่นเองนะคือต้องบอกว่า <laughs> เราเนี่ยก็จับอะไรที่มันเป็นแบบ Helio จี เจ็ดสิบ Helio จี แปดสิบ จี แปดสิบห้า จี เก้าสิบ จี เก้าสิบห้า มาเยอะแล้วนะครับผม มันก็จะเป็น ซี พี ยู ที่เหมาะกับการเล่นเกมขนาดกลางๆนะครับผมแบบเริ่มต้นนะ อย่างเช่น ROV Free Fire เนี่ยเล่นได้อย่างลื่นไหลอยู่แล้วนะครับ รวมถึงในเรื่องของการใช้งานทั่วไปด้วยนะครับ ก็ถือว่าทำได้อย่างรวดเร็วมากๆนะครับผม รวมถึงตัวกล้องด้วยนะครับ ก็ประมวลผลภาพได้อย่างรวดเร็วเช่นกันนะครับแต่สำหรับรุ่นนี้นะครับเขาบอกว่าจะช่วยนี่คืออ่านโพยเลยนะ <laughs> ลดปัญหาการใช้งานอุปกรณ์ของคุณเนี่ยเพียงแค่คลิกเดียว มีการทำงานแบบ multitask ที่ราบรื่นนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ราบรื่นแม้สัญญาณไม่เสถียร สัญญาณเครือข่ายไม่เสถียรก็ยังจะใช้งานได้ราบรื่นอยู่ การใช้งานที่ราบรื่นของคุณเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่ใน Spark แปด พี รุ่นนี้เลยนะครับนะอันนี้คือคำโฆษณาของเขานะ คือจริงๆแล้วผมไม่ค่อยได้ศึกษาอะไรพวกนี้นะไอ้พวกฟีเจอร์ที่แบบว่า Super Boost Hyper Boost นะอันนู้นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าก็คงจะเป็นอะไรที่ติดมากับตัว ซี พี ยู นะครับ แล้วก็เขาก็เอามาทำการตลาดโดยการตั้งชื่อนู่นชื่อนี่นะครับ แต่ว่ามันเป็นประโยชน์กับเราก็โอเคแล้วนะครับผมใช้งานให้ลื่นไหลก็พอ
โอเคเรามา test เกมกันนะครับ มาดูว่า Helio จี แปดสิบห้า กับหน้าจอ Full เอช ดี เนี่ย จะไปด้วยกันได้ไหม ตั้งค่าต่ำสุดแล้ว ก็พอเล่นได้นะครับผมสำหรับการปรับปรับต่ำสุดเลย เดี๋ยวลองปรับไปเป็น หกสิบ frame rate ดู หกสิบ frame rate ได้ไหม เล่นได้นะ ลื่นอยู่เหมือนกัน หรือว่ายังไงเราลองปรับให้มันสูงกว่านี้สักนิดนึง อ่ะ ระดับกลางมา ระดับกลาง กลางแบบ หกสิบ frame rate อ่ะ เริ่มกระตุกแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้นะครับ สำหรับ Genshin Impact นะครับ ปรับต่ำสุดแล้วก็เปิด หกสิบ frame rate เล่นได้อยู่ เสียงมันง่วงนอนมากเลยนะ โอเค เกมที่ทุกคนใฝ่ฝัน จะสังเกตว่าตอนนี้วิ่งอยู่ที่ หกสิบ frame rate แบบนิ่งๆเลยนะ อ่า โดยรวมก็เล่นได้ปกตินะ แน่นอนอยู่แล้วนะสำหรับ Helio จี แปดสิบห้า อ่า ตายไปแล้วหนึ่งนะครับ กลับบ้านแหละ อืม โดยรวมก็โอเคนะ หกสิบ frame rate ลื่นๆเลยนะครับสำหรับ อาร์ โอ วี เอาแค่นี้แล้วกัน เกียรเล่นเยอะ เดี๋ยวจะติดลม โอเคมา ถึงเวลากระโดดร่ม กราฟิก ปรับได้สูงสุดที่ เอช ดี นะครับ แต่ว่าเราจะไม่ถึง เอช ดี หรอก เราจะปรับแค่สมดุลพอ แล้วก็เอา frame rate แบบ Ultra ไปเลย นี่นะ ได้ได้ประมาณนี้นะ สบาย สบาย เราไม่เล่นจริงจังนะ เล่นจริงจังไม่ได้นะ ถ้าแบบ เอ้ย นี่ไง ให้เรา ให้ดูความลื่นไหลนะครับ ตอนกำลังจะกระโดดร่ม ยังไง ยังไง กระตุกสักหน่อยดิ เอ้ย มันไม่กระตุกหรอก อย่ามันหลอกกันซะให้ยาก เก็บปืนก่อนนั่น เห็นรถแล้วอยากขับ ต้องขับรถนะ มีอะไรไหม เฮ้ย มีเสื้อเกราะ หมดแล้ว ไปต่อ เฮ้ย มีปืน ปืน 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 โอ้สกงสกอก็มาพร้อม ประมาณนี้นะครับ ให้ดูแค่ความลื่นไหลก็พอ แค่นี้แหละ ไปเจอคน หนูไม่ดีเลย
อ่ะหลังจากที่เราเล่นเกมมาแล้วนะครับผมแบตเตอรี่ในรุ่นนี้เนี่ยให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับผมกับ ซี พี ยู Helio จี แปดสิบห้า นะครับผมเป็น ซี พี ยู แบบ สิบสอง นาโนเมตรนะถ้าจำไม่ผิด เพราะฉะนั้นเรื่องของการประหยัดแบตเนี่ยเขาก็จะทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับผม โอ เอส ที่เขาปรับแต่งมานะครับใน HiOS ของ Tecno เนี่ยถือว่าจัดการพลังงานได้อย่างดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับผมแต่ประเด็นหลักๆที่รุ่นนี้เนี่ยไม่ได้ใส่มาให้ก็คือระบบชาร์จเร็วนั่นเองนะครับเออแต่ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะสองเรื่องแหละสองเรื่องก็คือตัว Micro ยู เอส บี ที่ยังใส่มาให้อยู่นะครับอยากได้ Type C อ่ะแล้วก็อยากได้ ชาร์จเร็วด้วยนะครับโอเคมาดูในเรื่องกล้องกันบ้างนะครับผมกล้องในรุ่นนี้เนี่ยเขาบอกว่าใส่มาให้สูงสุดที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็อีกสองเลนส์เนี่ยจะเป็นเลนส์ portrait นะครับไว้ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอแล้วก็มีเลนส์ เอ ไอ ใส่มาให้นะครับแล้วก็เลนส์ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับผมการที่เราจะใช้ ห้าสิบ ล้านพิกเซลได้เนี่ยเราต้องไปเปิดโหมด ห้าสิบ ล้านด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราถ่ายโหมดกล้อง เอ ไอ ปกติเนี่ยจะออกมาเพียงแค่ สิบสองจุดห้า ล้านเท่านั้นนะครับผมไล่ไปเลยทีละเลนส์นะครับผมเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลเนี่ยแน่นอนถ้าเกิดว่าใครต้องการมือถือที่ได้ความละเอียดที่สูงๆเนี่ยรุ่นนี้ใส่มาให้นะครับผมคุณภาพของภาพถ่ายในกล้องหลังรุ่นนี้เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะครับผมเก็บรายละเอียดแสงได้ดีนะครับ Dynamic Range โอเคเลยนะครับเออแล้วเวลาถ่ายมาเนี่ยเส้นขนของหมาเนี่ยก็ถือว่าคมชัดมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นกล้องหลักที่ให้มาโอเคเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการถ่ายภาพบุคคลเนี่ยก็ถือว่าจริงๆแล้ว Android เนี่ยเป็นรุ่นที่ถ่ายภาพบุคคลได้คมแล้วก็เก็บรายละเอียดของขอบเนี่ยได้โอเคอยู่แล้วนะครับผมส่วนในเรื่องของการถ่ายภาพในที่มืดของเลนส์หลักเนี่ยดีมากๆจริงแบบราคา สี่พันห้าร้อย เนี่ยมันมันเป็นมันเป็นราคาที่กล้องกำลังสวยนะครับผมถ้าเกิดว่าต่ำกว่า สี่พัน เมื่อไหร่เนี่ยกล้องจะเริ่มแบบสีแปลกๆแล้วทีนี้กล้องหน้าที่เขาใส่มาให้นะครับผมความดีงามของกล้องหน้าในรุ่นนี้ก็คือเขาใส่ไฟแฟลชมาให้สองดวงนะครับผมกับความละเอียดเนี่ยที่ให้มาถึงแปดล้านพิกเซลนะครับก็เป็นกล้องหน้าธรรมดาทั่วไปที่มีไว้แล้วก็เอาไว้วิดีโอคอลได้นะครับไว้ถ่ายเล่นๆได้นะครับอ่ะโอเคทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเล่าไปให้ฟังเนี่ยนะครับทั้งเรื่องของหน้าจอเรื่องของการเล่นเกมเรื่องของ ซี พี ยู อะไรต่างๆนานาเนี่ยต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับในราคา สี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยเป็นรุ่นที่ให้สเปคมาแบบสมเหตุสมผลมากๆนะครับผมแล้วก็จะมีสเปคบางอย่างเนี่ยที่เหนือกว่าหลายๆรุ่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวอ่าตัวนี้กับตัว Xiaomi เพิ่มมาอีกหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับผมเพื่อที่จะดูความแตกต่างกันนะครับว่ารุ่นไหนเนี่ยจะเหมาะกับเรามากที่สุดนะครับส่วนใครดูคลิปนี้แล้วลังเลงลังเลเนี่ยไม่ต้องลังเลเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าชอบรุ่นนี้เนี่ยสามารถเข้าไปหาซื้อได้เลยนะครับบน Lazada นั่นเองนะแล้วก็ผมจะวางลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับผมผมก็จะได้ค่าขนมเล็กๆน้อยๆด้วยนะโอเคถ้าเกิดว่าชอบคลิปรีวิวจากช่องผมนะครับก็ฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะลงในทุกๆสัปดาห์สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย